กราบคุณพระพุทธ กราบคุณพระธรรม กราบคุณพระสงฆ์ กราบคุณบิดามารดา กราบคุณครูบาอาจารย์ ข้าพเจ้า นางณอรเตชะอังกูล รหัสประจำตัวพระอริยะ หกสิบหก ขีดศูนย์เจ็ด ขีดสองหนึ่ง ข้าพเจ้าได้เข้าสมัครเรียนวันที่สิบพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้เข้าห้องเรียนวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคุณครูกัญญาณัฐเป็นผู้สอนค่ะ การฝึกปฏิบัติคุณครูจะแนะนำให้จับภาพพระและให้นึกถึงว่าเป็นอย่างไรบ้างในแต่ละวัน และให้แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรตลอดเวลาทุกวัน เริ่มแรกก็ไม่เข้าใจ ก็จับภาพพระแล้ว ก็หลับตาก็จะเห็นเป็นสีดำบ้าง สีขาวบ้าง หลายวันเข้าก็เห็นเป็นสีทองบ้าง เห็นแสงสีฟ้าบ้างเข้ามา จะสวดมนต์ไหว้พระทุกวันค่ะ จะนั่งสมาธิบ้าง แต่ไม่นานนะคะ ระหว่างที่เข้ามาปฏิบัตินี้ ก็ป่วยอยู่เดือนกว่า เวียนหัวเข้าโรงพยาบาล แต่ก็นอนฝึกจิตว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยง เจ็บป่วยไม่เที่ยง มีแต่ทุกข์ ร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา หากแม้นต้องตาย ขอกลับพระนิพพาน ตื่นนอนก็จะคิดไว้ว่าร่างกายไม่เที่ยง ระหว่างวันก็จะจับภาพพระและสวดมนต์ภาวนาบ้าง พุทโธบ้าง นะมะพะทะบ้าง คิดถึงความตายทุกวันค่ะ บางครั้งก็นึกเบื่อค่ะ แต่ก็คิดว่าเราตั้งใจแล้วจะกลับพระนิพพาน ก็ต้องทำให้ได้ เมื่อวันที่สาม เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ได้เปิดเฟซบุ๊กพบเรื่องพระพุทธเจ้า ตอนจะปรินิพพาน พระอานนท์ท่านร้องไห้ ตัวข้าพเจ้าก็ร้องไห้ แล้วจิตก็บอกว่า มัวทำอะไรอยู่ ไม่รีบตามพระพุทธเจ้าไปนิพพานหรือจะอยู่ทำอะไร ต้องรีบไปนิพพาน ไปกราบพระพุทธองค์ และหลวงพ่อฤๅษีลิงดำให้ได้ เดินไปก็รู้สึกร้องไห้ ใจร้องไห้ หาพระพุทธเจ้า หลวงพ่อก็ยืนหน้ารูปภาพ หลวงพ่อขอเมตตาหลวงพ่อให้ลูกได้ไปพบหลวงพ่อด้วยค่ะ คุณครูนุช เคยบอกว่าให้ทำใจให้แนบจิตแนบใจไว้กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้ ก็ไม่เข้าใจค่ะว่าเป็นอย่างไร แต่พอมาเจอเหตุการณ์นี้เข้าใจแล้วค่ะว่าแนบจิตแนบใจกับพระองค์ท่านเป็นอย่างไร ใจเราจะเบาสบาย ไม่มีวิตกกังวล ไม่โกรธง่าย มีแต่ความเห็นใจผู้อื่น และอยากจะพูดแต่ธรรมะให้ผู้อื่นฟัง ใจเราจะคิดถึงแต่พระพุทธเจ้า ใจเราจะไม่ทุกข์ และวันที่ สี่ เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เห็นประกาศว่าได้พระโสดาบัน ดีใจค่ะ จนร้องไห้ออกมาปลื้มปิติมากค่ะ ในการปฏิบัติ ต้องบอกว่า ตนเองนี้จะต้องอดทน และต้องทำจริง ไม่ใช่ทำเล่น จะได้ประสบความสำเร็จค่ะ และจะได้กลับนิพพานค่ะ สาธุค่ะ